หงส์เกือบตายชนะหวุดหวิดด้วยลูกโทษของซาล่า1-0นะครับอีกหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูลนั้นจะต้องถอดบทเรียนในการเล่นและแน่นอนว่านะครับลิเวอร์พูลนั้นนะครับจะต้องเล่นให้เข้าขามากกว่านี้นะครับในช่วงหลังถ้าเกมมันเข้มข้นบอกเลยว่าอาจจะเป็นการยากลำบากนะในการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกถึงแม้จะเก็บ3แต้มได้4เกมก็ตามทีเถอะสวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะครับ X โอเวอร์ฟุตบอล อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับลิเวอร์พูลและวันนี้มาเจาะแผนลิเวอร์พูลนะครับกับการที่ลิเวอร์พูลนั้นนะครับเจอกับเบิร์นลี่ย์เกมที่หลายคนอาจจะมองว่าง่ายแต่ไม่ง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นเกมหลังทีมชาติแล้วก็เบิร์นลี่ย์นั้นเล่นอุดขนาดนี้นะครับยังไงยังไงลิเวอร์พูลนั้นก็ยากลำบากแล้วก็ลิเวอร์พูลเกมนี้นะครับก็ยังคงยึด11ตัวจริงนะครับจากเกมที่เจออาร์เซนอลอยู่นะครับซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะเดี๋ยวผมจะไปเจาะด้วยนะครับว่าทำไมถึงยังมีข้อดีข้อเสียในการเล่นนะครับด้วยผู้เล่นตัวเดิมนะครับเหมือนกับเกมอาร์เซนอลโอเคครับถ้าอย่างนั้นไปดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นเลยนะครับเกมนี้เนี่ยก่อนเกมนะครับถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะเจอเบิร์นลี่ย์นะครับแต่ผมก็แอบกังวลนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นหลังเกมทีมชาติทีไรนะเละทุกทีเลยนะครับไม่แพ้ก็ติดเสมอนะครับและเจอทีมเล็กๆอย่างเบิร์นลี่ย์นั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายนะเพราะแน่นอนว่าเบิร์นลี่ย์นั้นนะครับก็ต้องเล่นอุดอยู่แล้วนะครับและเล่นสวนกลับนะครับและด้วยประสิทธิภาพของลิเวอร์พูลในฤดูกาลเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยว่าทีมนั้นค่อนข้างขาดนะครับความเข้าใจกันในการเล่นนะครับเลยทำให้มันเสี่ยงนะเจอทีมเล็กที่เขาเล่นอุดและถ้าจ่ายบอลพลาดเนี่ยก็ถูกสวนกลับนะครับแล้วก็ตอบโต้มีโอกาสเสียประตูสูงมากๆแต่ก็ยังดีในเกมนี้นะครับที่เบิร์นลี่ย์นั้นได้โต้กลับลิเวอร์พูลหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้คือประสิทธิภาพในการโต้กลับไม่ดีเพียงพอถือว่าโชคดีนะครับแต่ถ้าไปเจอนะครับทีมโต้กลับดีๆอย่างไบรตันคริสตัลพาเลซหรือแอสตันวิลล่าแบบฤดูกาลที่แล้วนะบอกเลยว่าลิเวอร์พูลเหนื่อยแน่สำหรับเกมนี้เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไปผมเลยแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้นเพียงแค่วันละ19 บาทหรือสมัครรายเดือนนะครับเพียง69 บาทต่อเดือนเท่านั้นสามารถต่ออายุเมลเดิมมีบริการแจ้งเตือนอัตโนมัติและโปรโมชั่นมากมาย add ไลน์มาที่ Berry 4K ฐานลูกค้ากว่า 50,000 คนจดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้นมีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาดอย่าลืม add ไลน์มา Berry 4K หรือสแกนหน้าจอนี้แล้วก็ทีมในเกมนี้เนี่ยก็เหมือนกับเกมอาร์เซนอลเลยซึ่งผมแอบไม่เห็นด้วยนิดนึงนะกับการให้โซโบสไลนั้นเล่นแบ็คขวานะครับโอเคโซโบสไลเล่นดีในเกมที่แล้วนะครับแต่นะครับเกมที่แล้วเจอทีมใหญ่โซโบสไลในตำแหน่งแบ็คขวาโอ้โคตรแจ่มแน่นอนนะครับด้วยรูปแบบสไตล์การเล่นของเขาแต่เกมวันนี้เจอเบิร์นลี่นะครับผมกลับมองว่าถ้าฟิมปงลงน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่าแล้วก็ขยับโซโบสไลมาเล่นกลางเลยแล้วก็ drop แม็กอลิสเตอร์ไปก่อนก็ได้นะครับคือถ้าสังเกตจริงๆอาร์เนอร์นั้นเขาก็มีเหตุผลเหมือนกันนะในการเอาโซโบสไลนั้นมายืนนะครับเป็นแบ็คขวาเพราะว่าเวลาเล่นจริงๆแล้วเขาก็หุบโซโบสไลมานะครับเป็น invert full back นะครับเลยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นกลางรับก็เลยเป็น2คนนะครับเป็นโซโบสไลยืนคู่กับกราเฟนแบกแล้วก็ดันแม็กอลิสเตอร์ขึ้นไปสูงเลยนะครับคู่กับเวียตแล้วก็บางช็อตบางจังหวะก็ให้เวียตนั้นเล่นเป็นหน้าคู่เลยนะครับกับทางด้านเอกิติเก้นะครับซึ่งถามว่า work ไหม ก็จริงๆมันก็จะ work ในรูปแบบที่ลิเวอร์พูลนั้นสามารถครองเกมคุมเกมได้นะครับเพราะว่ากลางมันจะมีเยอะใช่ไหมแต่ประเด็นเนี่ยการเล่นกับเบิร์นลี่นั้นนะครับผมกลับมองว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยถ้าอยากจะสร้างความอันตรายจริงๆเนี่ยสร้างจากริมเส้นน่าจะอันตรายมากกว่านะครับคือให้แบ็กสองฝั่งนั้นพยายามเติมขึ้นไปสูงๆเลยนะครับและเน้นในการ cross เข้าไปถามว่าทำไมถึงเล่นแบบนั้นบอลโบราณเลยนะถ้าพูดแบบเนี้ยมันมีประโยชน์ 2-3 แบบนะครับอย่างแรกเลยเบิร์นลี่เนี่ยเล่นรับมากในเกมนี้เลยคือตั้งโซนต่ำมากๆจึงทำให้วิธีเดียวที่ลิเวอร์พูลนั้นจะเล่นกับเบิร์นลี่ได้ก็คือมีการเปิด cross เข้าไปและมีกองหน้าตัวสูงอย่างเอกิติเก้หรือโคดี้กักโปก็สามารถหุบเข้ามาในการช่วยนะครับลูกกลางอากาศได้นะครับผมว่าจุดนี้ลิเวอร์พูลจะสร้างประโยชน์ได้อย่างที่2ลิเวอร์พูลมีกองกลางนะครับที่ยิงลูกแถว2ดีหมดเลย4คนนะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์ริสเวสแม็กอลิสเตอร์นะครับและกาเฟนแบกหรือโซโบสไลลิเวอร์พูลนั้นสามารถเก็บกินลูกแถว2ได้นะครับจากการที่เบิร์นลี่นั้นมงออกมาอย่างที่3เลยนะครับลิเวอร์พูลให้วิงแบ็กนั้นขึ้นสูงนะครับมันจะทำให้นะครับสามารถทางนะครับเกมรับของเบิร์นลี่ได้มากกว่านี้คือถ้าเบิร์นลี่นั้นไม่ยอมทางออกมาในการปิดแบ็กซ้ายแบ็กขวาของลิเวอร์พูลโอ้โหโดนแบ็กซ้ายแบ็กขวาลิเวอร์พูลนั้นตียับแน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีใครมาประกบมันเลยทำให้นะครับก็แอบเสียดายและกันในเกมนี้ที่เอาโซสไลนั้นเล่นแบ็กขวานะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเลยว่าพอเป็นแบบนี้ปั๊บลิเวอร์พูลนั้นนะครับไม่สามารถเชื่อมเกมต่อเกมได้คือจะเป็นรูปแบบที่ลิเวอร์พูลบุกนั่นแหละแต่นะครับก็ไม่สามารถเจาะเกมรับของเบิร์นลี่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับเป็นชัดเจนเลยอย่างเช่นครึ่งแรกอย่างเงี้ยเอกิติเก้นั้นแทบไม่ได้บอลเลยด้วยซ้ำนะครับหรือแม้กระทั่งซาล่านะครับก็คือถูกประกบติดเลยนะครับเพราะว่าวิงแบ็กซ้ายแบ็กขวานั้นไม่ได้กดดันมากเพียงพอแล้วก็นะครับเวียดนั้นบางจังหวะก็ดันขึ้นไปช่วยเอกิติเก้นะครับเพื่อทำการเก็บบอลแดนหน้าแต่ก็แอบเสียของนิดนึงละกันผมกลับมองว่าเวียดนั้นนะครับควรเล่นต่ำลงมามากกว่านี้ซึ่งมันก็ชัดเจนนะพอครึ่งหลังนั้นนะครับอาร์เนอร์แก้เกมนะครับหลายจังหวะเลยเวียดนั้นไม่ได้เล่นสูงนะครับเทียบเท่ากับกองหน้าเหมือนเมื่อก่อนและแต่เล่นต่ำลงมาและเวียดนั้นนะครับเล่นโคตรดีเลยนะครับช่วงสักนาที 50-60 ประมาณเนี่ยคือสามารถเจาะนะครับแผงเกมรับนะครับของทางด้านเบิร์นลี่ได้ดีมากๆนะครับเล่นลูกแคบๆได้ดีนะครับทะลุทะลวงเลี้ยงฝ่าเข้าไปหรือแม้กระทั่งนะครับการออกบอลนะครับออกบอลซ้ายขวาออกบอลเร็วถือว่าดีมากๆเลยนะครับคือป่วนผู้เล่นเบิร์นลี่ดีมากๆอันนี้ผมพูดถึงช่วงครึ่งหลังนะซึ่งจริงก็แอบมา2เกมนะที่เวียดนั้นครึ่งหลังเล่นได้ดีนะครับแล้วก็ถามว่าเกมเนี่ยมีความผิดพลาดอะไรหรือเปล่าในการเล่นลิเวอร์พูลผมว่าลิเวอร์พูลก็เล่นตามจังหวะเลยนะครับมันก็ต้องได้แบบนี้แหละเพราะว่าเบิร์นลี่เล่นเกมรับขนาดนั้นนะครับแต่อาจจะมีขัดใจนิดนึงเกี่ยวกับกักโปนะครับที่พี่แกนั้นก็ขยันตัดมาเหลือเกินนะครับตัดแล้วก็มายิงคือผมไม่ได้อะไรนะกับการที่นักเตะคนนึงจะตัดเข้ามายิงในฐานะปีกนะครับแต่ผมว่ามันควรเล่นหลากหลายมากกว่านี้ควรออกริมเส้นบ้างหรือบางช็อตนั้นนะครับเคอร์เคสเติมมานะครับพี่แกก็ไม่ค่อยจ่ายสักเท่าไหร่แต่ในเกมนี้นะครับสำหรับผมนะมองว่านะครับมันก็มีความผิดพลาดด้วยนะครับเรื่องลายการเล่นของเคอร์เคสเห็นได้ชัดเลยว่านะครับเคอร์เคสนั้นเนี่ยเวลาพี่แกวิ่งสอดเข้ามานั้นนะผมว่านะครับยังดูมะกึกมะกักอยู่หรือลายในการวิ่งสอดนั้นบางทีก็วิ่งเข้าใส่นะครับฟูลแบ็กอีกฝั่งหนึ่งมันก็เป็นลายที่ทางด้านกักโปนั้นจ่ายไม่ได้นะครับและมันมาชัดเจนนะครับตอนที่ล็อบโบลงมาอย่างเงี้ยเล่นแบ็กซ้ายใช่ไหมจะเห็นว่าล็อบโบนั้นมีลายการวิ่งเกมรุกนั้นที่ดีกว่านะครับคือมันจะมีลายการวิ่งเกมรุกนะที่แบบว่าเข้าหลายจังหวะเข้าหลายช็อตนะครับหรือหลายเส้นทางทำให้กักโปนั้นก็สามารถเชื่อมได้ แต่หลักๆแล้วกักโปนั้นนะครับพี่แกก็ตัดเข้ามายิงเหลือเกินเนี่ยเป็นผมว่าจุดเสียอย่างหนึ่งเลยคือผู้เล่นเบิร์นลี่นั้นอ่านเกมง่ายมากเลยกักโปมาปั๊บนะครับก็แค่ไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับพยายามเลี้ยงประคองนะครับกักโปก็ยิงติดหรือบางทีก็เปิดนะครับก็ไม่ได้แม่นอะไรเลยทำให้เกมรุกของลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็ค่อนข้างแย่มากๆนะครับหมายความว่าไม่สามารถทำอะไรอันตรายนะครับเบิร์นลี่ได้มากเพียงพอหรือแม้กระทั่งนะครับอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เนี่ยผมว่าฤดูกาลเนี่ยเขา drop ลงไปเยอะเลยเรื่องการเล่นนะครับจ่ายบอลเสียบ่อยมากๆบางช็อตบางจังหวะนั้นนะครับก็เร่งตัวเองเกินไปหรือบางช็อตบางจังหวะนั้นก็ช้าเกินไปนะครับทำให้เกมลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างเสียเลยนะครับในแดนกลางนะครับก็เป็นจุดหนึ่งละกันนะที่แม็กอลิสเตอร์นั้นจะต้องปรับปรุงและก็แก้ไขให้ได้ซึ่งมันก็ชัดเจนนะครับกับการที่ลิเวอร์พูลนั้นเปลี่ยนแม็กอลิสเตอร์เลยนะครับในครึ่งหลังนะครับแล้วก็เอาคอนเนอร์แบดลี่ลงมาก็แน่นอนว่าโซโบนั้นนะครับก็ไปเล่นกองกลางและเกมลิเวอร์พูลก็ดีขึ้นนะครับไหลลื่นขึ้นเยอะในการเล่นต่างๆมากมายแต่ประเด็นที่สำคัญเนี่ยผมกลับมองว่าพอครึ่งหลังนั้นเนี่ยยิ่งเกมมันตื้อๆตันๆลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์นะครับจากลูก cross สักเท่าไหร่นะครับนี่แอบเสียดายเพราะว่าบางช็อตบางจังหวะก็ยังพยายามเล่นนะครับในรูปแบบจ่ายบอลเข้ากลางพยายามเล็งจี้เข้าไปแต่ผมมองว่านะครับถ้าเล่นลูกเปิดมากกว่านี้ที่ผมพูดเลยว่ามีแถว2ในการยิงเนี่ยเยอะมากๆนะครับยังไงมันก็น่าจะ work กว่ามันก็จะดีกว่าแล้วก็นะครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บลิเวอร์พูลปีนี้แม่งตายยากจริงเลยนะคือได้ลูกโทษนะครับจากลูกแฮนด์บอลอันนี้ก็ผมว่าก็สมควรนะก็คือแฮนด์บอลและลิเวอร์พูลซาร่าก็ยิงไปได้นะครับก็เป็นการเก็บ3แต้มที่สวยงามแต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวก็ต้องมีคอมเมนต์มาแล้วไอ้พวกที่บอกว่าเก็บ3แต้มได้เนี่ยคือดีแล้วเล่นยังไงก็ไม่เกี่ยวหรอก3แต้มคือเก่งที่สุดผมเข้าใจนะว่า3แต้มคือดีที่สุดนะครับต่อให้เล่นแย่หรือว่าเล่นยังไงแต่นะครับใจจริงเนี่ยทุกคนอยากจะเห็นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือเล่นแบบตื้อๆตันๆเล่นแย่แบบนี้ทุกเกมเลยเหรอผมว่ามันไม่โอเคนะอย่างก็ต้องยอมรับตรงๆเลยว่านะครับเกมเนี่ยถ้าไม่ได้ดวงนะครับเรื่องจุดโทษเนี่ยลิเวอร์พูลจะชนะได้หรือเปล่านะครับผมว่าก็อาจจะไม่ได้ชนะนะมันก็จะเป็นปัญหาคาราคาซังนะครับในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมกลับมองว่านะครับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เนี่ยพอเป็นทีมของอาร์เนอร์เต็มตัวปั๊บเนี่ยไม่ได้มีกลิ่นอายนะครับการเล่นเกมรุกนะครับสไตล์ทีมของเจอร์เก้นคล็อปแล้วเนี่ยผมกลับมองว่านะครับทีมดูเล่นไม่ค่อยเป็นระบบสักเท่าไหร่นะครับแต่อย่างที่พูดแหละว่าด้วยความที่นักเตะนั้นซื้อใหม่มาเยอะนะครับการเล่นให้มันเข้าขากันเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยว่าเล่นไม่ค่อยเข้าขากันสักเท่าไหร่เสียบอลบ่อยมากๆเลยนะครับเสียบอลด้วยการจ่ายเองอย่างเงี้ยมันก็ต้องรอดูว่าลิเวอร์พูลนั้นจะปรับได้หรือไม่นะครับอย่างเจอทีมเล็กเนี่ยรูปแบบการเล่นมันก็ต้องเปลี่ยนนะเจอทีมใหญ่ลิเวอร์พูลก็ต้องเปลี่ยนไปอีกแบบนึงอย่างเกมนี้ที่ผมพูดแหละว่านะครับลิเวอร์พูลนั้นใช้ประโยชน์และการจากการเล่นนะครับครองบอลครองเกมรุกได้น้อยเกินไปซึ่งในท้ายที่สุดแล้วนะครับก็แทบจะทำประตูไม่ได้ยังดีได้ลูกจุดโทษนะครับแต่ภาพรวมนะถ้าสำหรับผมนะครับมันก็เป็นเกมที่ยากลำบาก1เกมนะครับและไม่รู้ด้วยว่าการที่ลิเวอร์พูลเล่นเนี่ยผมมองว่าเกมเนี่ยดูวิ่งน้อยกว่าเกมปกติไม่รู้สถิตินะแต่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่านะครับเก็บแรงเอาไว้นะครับในเกมกลางสัปดาห์หรือเปล่าแล้วเดี๋ยวจะมีเจอเอเวอร์ตันอีกนะครับในพรีเมียร์ลีกซึ่งผมว่าเข้าใจได้นะครับว่าบางทีแล้วอาจคิดว่าอาจจะทีมเล็กไม่ต้องเร่งเยอะนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็มีส่วนที่ขาดไปนั่นแหละครับก็คือขาดเรื่องความเด็ดขาดนะครับในการเข้าทำบางทีแล้วนะครับลิเวอร์พูลนั้นอาจจะอยากได้นักเตะนะครับเห็นได้ชัดเจนว่าปีกซ้ายปีกขวานั้นน่ะต้องการการเลี้ยงกินตัวมากกว่านี้นะครับพอขาดดีอาร์ตไปปั๊บเห็นชัดเจนเลยว่านะครับเรื่องการเลี้ยงกินตัวลิเวอร์พูลนั้น drop ลงไปต้องดูว่าลิเวอร์พูลนั้นจะมีการแก้ยังไงนะครับอย่างที่ผมพูดว่ามันก็แก้ได้นั่นแหละหุบผู้เล่นเลยปีกซ้ายปีกขวาเข้ามาข้างใน วิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาก็เข้าไปนะครับในการเล่นนะครับโจมตีในการเลี้ยงเข้าทำก็ได้นะครับแบบนั้นก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีมากกว่าในการเจอทีมเล็กแบบนี้นะครับและทุกคนเขียนบ้างครับคิดว่าลิเวอร์พูลในเกมนี้นั้นเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับผม3แต้มนี้สำคัญแน่นอนแต่ก็หวังว่าลิเวอร์พูลนั้นจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับการเล่นนะครับให้เข้าขามากกว่านี้มากยิ่งขึ้นเพราะว่านะครับพอเกมลีกเนี่ยพอแบบมันช่วงสักเดือนตุลาอย่างเงี้ยหรือว่านะครับพฤศจิธันวามันจะเข้มข้นมากยิ่งขึ้นและทุกทีมนั้นเริ่มเข้าขากันแล้วเมื่อถึงเวลานั้นลิเวอร์พูลถ้าหากยังไม่เข้าขากันอีกผมว่าแย่เลยนะในการเล่นนะครับเพราะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่าดวงและมันจะต้องเป็นนะครับเรื่องระบบการเล่นเรื่องอะไรต่างๆที่ลิเวอร์พูลนั้นจะต้องมีการปรับจะต้องมีการแก้สำหรับฤดูกาลนี้ทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสามารถเห็นต่างได้อาจจะคิดว่าโอเคแล้วนะครับเล่นประมาณนี้นะครับขอแค่3แต้มก็เพียงพอแล้วก็บอกมาได้เลยนะครับและเหมือนเดิมมาคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ